ดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวออสตูดที่น่ารักลุคนี้ก็นานๆมาที แสบตาชิบหายเลยตอนเนี้ยคือ ในช่องของผมเนี่ยก็มีผมที่เปิดหน้ามาแล้ว เรียกฟันข้าวโพดมาได้ประมาณ หลายคลิปนะครับแบบหลายคลิปเลยนะฮะแต่ก็ หายไปนานเพราะว่า ไม่ได้เปิดนะครับผมกูจะบอกทำไมนะ <laughs> ก็นั่นแหละมาดูคลิปนี้กันก่อนนะครับที่ เราก็ทำการเปิดหน้ามาอย่างยาวนานนะฮะแต่วันนี้ก็กลับมาเปิดอีกครั้งกับ แสงแดดที่แม่งเข้าตานะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต ปิดเสียงแป๊บดูดิ โอ้โหโฆษณาก็ห้ามข้ามกันนะเด็กๆค่าขนมของผมเนี่ย <laughs> นั่งหลังงอไปแบบว่าแต่ตอนเนี้ยคือ ผมไม่รู้จะทำยังไงกับแดดข้างบ้านของผมนะครับคือดูดิ หน้ากูแม่ง ขาวไปครึ่งนึงอะ อันนี้ข้ามไปเถอะดูดิครับ โอ้เมื่อก่อนผมก็เปิดนะเดี๋ยวหลายคนบอกว่าโอ้ มาเปิดอะไรตอนนี้วะพี่ไม่เคยเปิดมาก่อนดูหน้าของผมเมื่อก่อนนี้ ทีผมก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่า ฟันเล็บตีนหมาของผมเนี่ยมันก็ไม่น่าดูนะ ดื่มน้ำบรรเทาจิตใจกันสักนิดหนึ่ง นี่เขาก็ไม่ได้จ่ายนะแต่ผมก็อยากดื่มเองอะ โอ้หอมเหลือเกิน ดื่มน้ำโชยกูจะโดนรวบไปวะเนี่ย ก็เอานะครับผมกลับมาอีกครั้งกับ คอนเทนต์จะหาทำนะครับรอบนี้ก็จะเป็นตัวละครที่แม่งตึงมากนะฮะเป็นตัวละครที่แบบหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงเลยว่าผมจะกลับมาทำอีกแล้ว <laughs> มันตึงเกินไปนะเดี๋ยวห่างไมค์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวไมค์ มันต้องประมาณนี้จะเปิดทำไมอย่างเงี้ย ก็ เป็นคำขอที่หลายคนขอเข้ามาก็คนเดียวขอมานะครับก็คือพี่ลองเอาตัวเงิน5ตัวกับโอบิตุตัวเดียวเนี่ยว่ามันตึงขนาดไหนนะพี่ พี่ก็ลองทำให้ผมดูหน่อยดิว่า แค่โอบิตุตัวเดียวกับตัวเงิน5ตัวเลยนะพี่เอาตัวเงินไปทั้งหมด5ตัวเลยแล้วก็โอบิตุตัวเดียวนะพี่อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ผมก็จัดตัวเงินทั้งหมด5ตัวแล้วไม่ว่าจะเป็น สปีดวากอน เขาเรียกว่าอะไรซานต้าคือตัวอะไรวะซานต้านะครับแล้วก็ ไอเนี่ยไอ ผมมี175เว้ยไอ เซเบอร์นะครับแล้วก็บูม่าแล้วก็พ่อของมันนะฮะก็นั่นแหละ รอบนี้แหละครับ175เบิ่มๆหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นปู่มันไม่ว่าจะเป็นพ่อมันแล้วก็ไอเนี่ยไอดาบมันนะฮะดาบโจมตีนะครับถือว่าตัวเงินจะน้อยกว่าเซเบอร์4ดาวนะแต่ก็ช่างเหอะไม่มีนะครับแล้วก็นี่เลเวลแค่110เท่านั้นคือผมหาไม่ได้ <laughs> คือ EP กูหมดนะครับ แล้วก็นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะเอามาบวกในค่ำคืนนี้ ไม่ตอนคืนแบบว่าตอนนี้ตอนคืนนี้เต็มหน้าครับแสงเนี่ย แสงแม่งเต็มหน้านะครับผม เอาแล้วฮะ รอบนี้ก็จะมีทางฝั่งของย้อน หยุดสโลว์ มีการบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> รอบนี้จะมีตัวผู้ช่วยเหลือเรานะครับ ทั้งหมด 3 ท่าน มาร่วมกับภารกิจในวันนี้นะฮะดูว่าจะตึงขนาดไหนกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นนั้นเราจะทำการเบาเอฟเฟกต์ระดับปานกลาง เดี๋ยวไปหน่อย ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเสียงมันจะ ขึ้นเครงเกินไปอะไรเงี้ย และรอบนี้เราก็จะมาเล่นในด่านน้องไก่ที่ไม่มีแอร์อีกแล้ว หลายคนจะถามว่าพี่ครับ ด่านน้องไก่พี่ทำไมไม่มีแอร์พี่ก็มันไม่มีครับผมมันก็เลยไม่มีแอร์นะ
2 hours later.
ล็อกบักช็อปร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server rate 6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดๆและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate 10
เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свистеть.
ตัดข้ามมาในช่วง wave ที่โคตรตึงประมาณ wave 19 นะครับ ที่เราแบบปั๊มตัวเงินได้ตันหมดแล้ว และตอนนี้เนี่ยเซเบอร์ด้านหลังผมก็เด้งประมาณ 2,200 ก็ตกประมาณ wave ละ 16,000 วะประมาณ 16,000 17,000 18,000 นะฮะ โดยประมาณ 18,000 ต่อ wave ที่ตังมันเด้ง แต่ก็เอาเถอะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ตึงมากนะ ด้วย damage ก็มีนะครับ damage ประมาณ 40,000 นะฮะ แล้วก็ตัวเงินที่เด้งประมาณ 2,200 ของเขา ถือว่าเป็นอะไรที่ OP 2,265 หน่วยนะครับ และตัวต่อไปที่ผมอัพตันไปแล้ว นั่นก็คือป้าป๋าของเขา ตัวเงินของเขาเนี่ยก็ประมาณ 62,000 กันเลยทีเดียว และตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวละคร ที่ผมจะเอามาหรือเอามาดีไหมก็กำลังคิดอยู่แต่เลเวลค่อนข้างตึงนะครับ110 ก็เด้งประมาณ 2,700 กันเลยทีเดียว เยอะมาก นะฮะเอาแล้วก็ตัดมาที่ทางฝั่งของสปีดวากอนนะครับ อันนี้ไม่ต้องถามเลยว่าตัวเงินเด้งเยอะขนาดไหน คือเขาเป็นอันดับหนึ่งอ่ะ ไม่ต้องเด้งเยอะมากอยู่แล้วนะครับ ตัวเงินที่เด้งหลักแสนประมาณ 200,000 กว่าๆของเขาแล้วก็ 280,000 กับ89,000นะครับ โดยประมาณนะฮะ รวมๆกันแล้วจากคณิตคิดไวของผมเนี่ยก็ประมาณ เท่าไหร่วะเดี๋ยวดู wave เด้งเอาแล้วกันนะ <laughs> ในการจะอัพโอบิตูดให้ตัน ผมต้องพกตัวเงินทั้งหมดทั้งหมู่บ้านมาขนาดนี้เลยเหรอ ตึง ถ้าตัดข้าม wave ไปเนี่ย ทุกคนจะเสียดายไหมนะ
5 minutes later.
ผมก็ตัดข้าม wave มาในโคตรตึงอีกครั้งใน wave ที่ 70 นะครับ จึงผมแบบ ยืนชิวๆแล้วก็โดดน้ำเรียนไปแบบชิวๆเฮ้ยอย่าลืมมากนะตอนนี้ก็มึนหัวแล้ว มีคำเตือนด้วยเนี่ยห้ามดื่ม2แก้วต่อวัน คุณก็M150 <coughs> แผลร้อนในนี่มันเอาเรื่องเลยเฮ้ย
2,000 years later.
และแล้ว เราก็ตัดข้าม wave มาในช่วงตึงอีกครั้งแบบตึงเชี่ยๆเลยนะครับ แบบ ไม่รู้จะตึงยังไงนะครับในช่วงที่ 89 บอกคำเดียวว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงกับโอบิตูตันได้ทั้งหมดแบบหลายตัวละคร เรามาดูกันนะครับว่า ในรอบนี้เนี่ยเราจะตันได้ 8 ตัวละครหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ทำการที่จะ เชี่ยนกข้างบ้านกูอีกแล้ว ผมจะทำการที่จะอัพตัวนี้ให้มันตันกับเงินอีก1 ล้าน และอีก1 ล้านและอีก2 ล้านอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ดู wave 90 ผ่านไปแบบรวดเร็ว ผมก็เลยดูตัวละครที่มันกำลังแบบรุมโจมตีอย่างโหดร้าย ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของตัวย้อนเวลา ทางฝั่งของสรู และทางฝั่งของการหยุดเวลาแบบตึงๆ รอบนี้มาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ รอบที่แล้วเนี่ย เราไม่มีตัวหยุดเวลาเว้ย เราก็จะรู้สึกแบบอ่อนแอปวดเปียด ดุกเดียกนิดนึงนะครับ แต่รอบนี้เรามีเว้ย บอกคำเดียวว่าตึงจัด รอบนี้ฮะ เราจะอัพตัวนี้ให้มันตันแล้ว แต่ว่ามันไม่ตันสักทีว่าตัวไม่มีตังค์อะ หาตังค์ง่ายๆก็ดีสิครับ ผมก็เลยทำการที่จะอัพเกรดไปก่อน แบบ double click รัวๆแทบจะไม่มีผลอะไรเลยอะ ทำเพื่อ นะฮะ ดูอัปเกรดไปฮะ ไม่ก็รอเงินเด้งนะครับใน wave ที่ 91 แบบรวดเร็ว ตัวละครก็ตายอย่างโหดร้ายแล้วก็ทุกข์ทรมานนะ <laughs> ตึงแน่นอนครับใน wave นี้ ผมก็ทำการที่จะรอเวลาอีกชั่วครู่หนึ่ง เอาแล้ว ผมทำการที่จะคลิกเมาส์รัวๆไปก็แทบจะมันไม่ช่วยอะไรเลยนะ ดูดิครับใน wave 92 ฮะ เฮ้ยตังเด้งแบบรวดเร็วได้ดังช้าๆ แต่ก็ยังไม่ถึง 500,000 อยู่ดีไม่รู้ทำไม เฮ้ย ตอนนี้มี1.2 ล้านแล้วต้องเก็บเพิ่มครับในอัพไปอีกเนี่ยแน่นอนเราจะเจอตัวเงินมหาศาลอีกล้านแล้วก็2 ล้าน รวมกันทั้งประมาณ5 ล้านกันเลยทีเดียว ตอนนี้ทั้งหยุดเวลาทั้ง อะไรแบบบึ้มๆทำให้ buff damage ที่แสนทวีความรุนแรงให้กับเขา 92 wave ผ่านไปแบบรวดเร็วมาดูกันนะครับว่า ในแบบรอบนี้มันกี่เวฟวะผมว่ามันตึงแน่ดูดิเชี่ยมีทั้งรอมีทั้งอะไรแบบเพียบพร้อมไปหมด ดูฮะตอนนี้ซอยครับ ในการซอยตะกั่วเข้าสู่ว่าหน้าศัตรู อย่างโหดร้ายแล้วก็อาจจะโรศัตรูอย่างทุกข์ทรมานด้วยการที่แบบ ติดน้ำเมือกสีดำ ทำให้เขาวิ่งได้อย่างทรมานมาก คือ มันติดหนึบติดหนึบไปมันทรมานนะ <laughs> การระเบิดขีปนาวุธไฟสีดับที่เผาผลาญสรรพสิ่งให้เป็นเถ้าถ่านริวจินจากะ ไม่ริวจินจากะอีกแล้วจริงๆมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ริวจินนะ แต่ผมก็ว่าริวจินจากะอีกแล้ว ดูดิครับมาแล้วกำลังเดินผ่านหน้ากระเบื้องมา เดินผ่านหน้ากระเบื้องตรงไหนจะเข้าช่องแคบช่องที่2แต่มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะผ่านมาได้ แต่ก็เอาสิครับ ใครจะอยู่ใครจะไปฮะผมจะอัพตัวนี้ให้มันตันแต่แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะตัน ในตัวที่6ตัวที่6แล้วนะตึงจัด เฮ้ยแต่จะต้องเป็นไปได้ที่ ใน wave ที่94ผ่านไปแบบรวดเร็ว ตอนนี้นะครับ เหลืออีกนิดเดียวที่มันจะตันแล้ว อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นแค่2 ล้าน2 ล้าน 5 2 ล้าน 5ก็ตึงแล้วนะฮะ ใน wave ที่8ใน wave ที่94ดีกว่า8อะไรล่ะ95แล้วครับท่านผู้ชม เรามีตัวเงินอยู่ 470,000แต่ก็ทำใจกับมันนิดหนึ่ง เฮ้ยตัวนี้จะตันอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้มี600,000แล้ว แค่นิดเดียวตู้เขากากาชิ ตอนนี้ครับรอเวลาดูเลือดเป็นบีแล้วอะท่านผู้ชม เลือดมันเยอะมากครับ ดูโอ้โหแต่ก็โดนไฟน้ำซีอิ๊วเผาผลาญทุกสรรพสิ่งอย่างเป็นเลือดไหลไม่แตกไหลลิน เลือดจะเป็นบีแล้วแต่ตอนนี้หลักล้านก็ถือว่าสบาย นะครับแต่การย้อนเวลาลงฮะ แล้วก็ติดปล้มตอนนี้เหลือหลักล้านแล้วเหลือหลักร้อยล้านเท่านั้นเอง แค่100 ล้าน มันเยอะตรงไหน โคตรเยอะเลย <laughs> เยอะมาก ดูไหนดื่มไปจนขำค้างเลยใช่ไหมดูดิครับดูดิฮะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย ดูความเรียวของเขาฮะ ดูครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจริงๆ โหผมต้องทำการที่จะ เดินมาตรงนี้ตรงมุมขวามือแล้วก็กำลังรุ้นกับ monster ตัวนี้ให้มันตายอย่างทรมาน และมันก็ตาย ในที่สุด เยี่ยมจริง ดูดิครับตอนนี้โอบิตุนของผมนั้น ตัวที่7แล้วเชี่ยความฝันของผมแบบสุดจริง กำลังจะวางตัวที่8เนี่ยมันต้องได้ตึงขนาดไหนรอบนี้เราจะได้8ตัวละครตันหรือเปล่าโคตรลุ้นเลยครับน้องๆตึงเกินเฮ้ยดูดิ เขาเรียงหน้ากระดานมาแล้ว ตัวไทยแม่งตึงจริงครับ ตึงจัดประหยัดจริงสิ่งข้างนองนาปลาหลนดูโอ้โห เลือดประมาณเหลือหลักล้านก็ตายอย่างทุกข์ทรมานและโหดร้ายสุดๆตายครับดูเนี่ยดูความตายของเขาความเป็นความตายที่อยู่ต่อหน้า แตกอย่างทุกข์ทรมานไปดิ ตึงเกินปุยมุยอะครับน้องๆตึงเกิน ดูฮะเดินมาแล้ว เดินมาแล้วแล้วก็โดนย้อนเวลาแล้วก็โดน slow แถมหยุดเวลาแบบโคตรตึงอีกต่างหากระเบิดขีปนาวุธปรมาณูที่ผ่านหน้าบ้านมาแบบนี้ มันจะเป็นอะไรที่ตึงโคตร นี่ครับมาแล้วฮะ โอ้โห เดี๋ยวที่98แบบรวดเร็วถ้าอยู่ดีติดบอร์ดที่ปฏิหารเลยนะเฮ้ย ผมนี่อ้าปากค้างเลยเอาจริงดูดิครับมาแล้ว กำลังเดินมาจากหน้ากระดานลิงเป็ด ช่างโหดร้าย ก็เดินมาเรื่อยๆฮะดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้โดนเซเบอร์ฟาดครับผมโอ้โห ตัวนี้ตันแล้ว กำลังวางตัวที่8เอาละครับตัวที่8เรามาลุ้นกันนะครับว่าตัวที่8ของเขาจะตันหรือเปล่า เชียตัวที่8ตันนี่ตึงเลยนะเฮ้ย ผมก็ได้ทำการที่จะระเบิดขีปนาวุธไปเรื่อยๆ พบกับเซเบอร์ที่กำลังทำ damage อย่างทวีความรุนแรงเดี๋ยวเราไปดู damage ข้างบนละครับมันตึง100บวกแน่นอน100 B ตึงอยู่แล้ว ดูดิทำการระเบิดขีปนาวุธไปครับปรุบ ใน wave ที่100แบบโคตรจึง บ้าไปแล้ว wave ที่100แล้วเหรอเนี่ย ตึงเกิน ผมนี่ตึงจนผมทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ดูดิตอนนี้กำลังตีทางขวามือนะฮะขวามือกำลังวิ่งมาโดนเซเบอร์ฟาดตายครับผมโอ้ โหดเกิน ดูครับโดนเซเบอร์ฟาดนะฮะผมจะเอาโอบิตุตัวที่8ตันหรือเปล่าเพื่อนๆลองมาลุ้นกันนะครับผมตอนนี้ยังไม่ตันฮะ <laughs> ถ้าโอบิตุโดน buff ไปประมาณแบบเวลตันแล้วก็อัพตันแบบนี้ ประมาณ damage ของเขาเนี่ยจะทวีความรุนแรงมากประมาณ10 ล้านเลยนะฮะ ถ้าไม่รวมเผาเนี่ยก็100 ล้านแล้วกัน <laughs> damage เวอร์เกินดูครับตอนนี้ ทำการกระทืบตัวนี้ก่อนเฮ้ย ตูมโอ้โหตายอย่างทุกข์ทรมานจริงๆต้องตายแน่ๆผมลุ้นให้เขาแบบตัวระเบิดตายแต่ก็เอาเถอะครับ wave 101แล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหมาได้ไกลจะจัดฮะแต่ผมก็มีตังค์อัพไปนิดนึงแล้วก็เหลือเงินติดกระเป๋าอีก1,000 กว่าบาท แล้วก็รอเวลาไปครับ wave ที่101แบบโคตรจึงกับโอบิตุด8ตัวเราจะตันหรือเปล่านะครับโอ้ยเอาว่ะแม่งเอาเรื่องอ่ะคือแม่งเอาอ่ะที่มาแล้วกำลังผ่านช่องแคบอีกช่องหนึ่งไป แล้วก็ดูสิครับว่า จะเหลือหรือเปล่า เชียจะเหลือหรือเปล่านะครับเฮ้ย ไอเชียโคตรลุ้น โคตรลุ้นเกินดูดิวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาอย่างโหดร้าย วิ่งมาอย่างโหดร้ายจริงๆแล้วก็โดนหยุดเวลาไปครับแต่บางตัวที่ไม่โดน ก็เหลือเลือดประมาณเล็กน้อยขนาดนี้ก็น่าจะแตก แสลงตายหายยกดุงแน่นอนนะครับโอ้โหเลือดน้อยตรงไหน เห็นแค่ปฏิมดแค่นี้ก็เป็นล้านนะเฮ้ยเป็นล้านเลยนะพี่ ต้องบอกว่าเป็นล้านเลยเหรอพี่ตึงเกินดูครับทำการหยุดเวลาฮะและตัวเงินก็เด้งมาอีกครั้งแต่ผมก็ไม่พอยาไส้อยู่ดี ตอนนี้มี9 ล้านไม่9 ล้าน <laughs> 960,000แล้วครับ ต้องรอเก็บอีก1 ล้านเพื่อจะอัพตรงนี้ไป เป็นล้านเลยพี่ เป็นล้านเลยพี่ดูดิครับเดินมาแล้วเดินมาแล้วตอนนี้เลือดเป็นบีไอ้ที่เอาอะไรไปตีวะเนี่ยผมได้บอกคำเดียวว่าจีจี บ้านแตกแสลกขาดหมอไม่ยอมรับเย็บแน่นอนครับนี่ลิ้นพัน ผมได้ยืนตรงนี้ แล้วก็เกือบจะเป่าให้เมาแล้ว คือยังไงเงินกูก็ไม่ตันนะเอาจริงนะไอ้เชี่ยไม่แล้วครับตอนนี้มี1 ล้านผมจะเอาตรงนั้นไปมี1.4 ล้าน โอ้ยล้านสี่เอาไปแล้วกรึกกรึกไอ้เชี่ยมีอีกล้านหนึ่งเลยมี2 ล้านอีกวะเนี่ยโอ้โหเชี่ยคืนบอกตรงนี้เลยว่า บอกคำนี้ว่าจุกจัดนะครับน่าจะเรียบร้อยว่ะ น่าจะ มองอ่ะคือเอาจริงนะ คือไม่น่าได้เอาจริงๆนะครับผมก็ทำการที่จะ ปรับ ไมค์ขึ้นนิดหนึ่ง ทำไมหลุดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะไมค์ผมเนี่ยมันตึงจัดนะฮะ โอ้ไม่นะ ตอนนี้น่าจะไม่มีดีโอไม่มีอะไรแน่เลยว่ะน่าจะเรียบร้อยว่ะเฮ้ย อ้าว เชื่อบ้านแตก น่าจะเรียบร้อยจริงครับเรียบร้อยจริงถึงขนองนาปลาร้าหล่นฮะ แตกจริงอะไรจริง ดูดิครับตอนนี้ก็ ผมเลยขายบูมาแล้วก็พ่อของแกทิ้งไปเพื่อจะอัปเกรดตัวนี้แต่มันเป็นไปได้ไม่ได้ที่จะอัพเชี่ยมีอีก2 ล้านพอกูปล่อยเมาส์เชี่ย2 ล้านเนี่ยพ่อมึงเหอะโอ้โห เป็นไปไม่ได้จริงครับก็ถือว่า ตรึงจัด
What? What the fuck?